เรามาดูข้อที่ 2 ต่อนะครับ เมื่อปริมาตรหรือความจุสามารถคูณได้มันก็ต้องหารได้สรุปมันคือมันทำได้ทุกอย่างนะครับ บวกลบคูณแล้วก็หาร คราวนี้เราก็เลยมาถึงการหารนะครับ เราสามารถที่จะเอาปริมาตรหรือว่าความจุมาแบ่งได้นั่นเองครับ อย่างตอนนี้ครับ นึกถึงว่าอันนี้คือถังน้ำ1ถัง มีความจุเท่านี้ เราจะแบ่งออกเป็น 3 ส่วน เราอยากจะรู้ว่าแบ่งเท่าๆกันแล้ว มันจะได้เท่าไหร่นั่นเองนะครับ ฉะนั้น 9 ลิตรกับอีก 216 มิลลิลิตร เมื่อเราจะทำการหารเราตั้งหารแบบนี้ตั้งหารสั้นนะครับ หารที่ลิตรก่อนนะครับ หารทางด้านหน้าไปข้างหลังนะ เวลาเราคูณจากหลักหน่วยไปหาหลัก10หลักร้อยหลักพัน ก็คือคูณจากข้างหลังไปหาข้างหน้านะครับ ข้างขวาไปหาข้างซ้าย อันนี้เริ่มจากซ้ายไปขวานะครับ ลิตรมันก็เลยต้องหารก่อนนะ พอเราหารนะครับ 9 เป็นตัวตั้งหารด้วย 3 มันเท่าไหร่ครับ 3 1 3 3 2 6 3 3 9 ฉะนั้นเมื่อหารลิตรแล้วก็ได้ 3 นะครับ 3 หาร 9 นะครับ 9 ตั้งหารด้วย 3 ก็ได้ 3 นะครับ แล้วไปหารมิลลิลิตรต่อครับ 3 หาร 2 ไม่ได้นะครับ ก็ไปหารที่ 21 ครับ 3 7 21 ครับ เหลือ 6 แล้วนะครับ 3 อะไรได้ 6 ครับ 3 2 6 เนี่ยเราจะหารไปอย่างนี้นะครับ ไล่จากข้างหน้าไปข้างหลังนะครับ 3 3 ได้ 9 3 7 21 และ 3 2 ได้ 6 นะครับ ได้คำตอบแล้วครับ ถ้าแบ่งออกเป็น 3 ส่วนแล้วจะได้ส่วนละ 3 ลิตร 72 มิลลิลิตรครับ หารแล้วต้องน้อยลงนะ ตัวเลขต้องน้อยลงนะครับ ข้อที่ 2 ครับ 125 ลิตร 705 มิลลิลิตร แบ่งออกเป็น 5 ส่วนหรือว่าหาร 5 นะครับ 5 หารที่ 1 ไม่ได้นะครับ ก็ต้องไปหาร 12 เลยครับ 5 2 ได้ 10 นะครับ ฉะนั้นเศษ 2 ครับ เศษ 2 ตรงนี้ครับ 5 อะไรได้ 25 ครับ 5 5 25หารลิตรเรียบร้อยแล้วครับ ได้ 25 ลงตัวพอดี ไปหารมิลลิลิตรบ้างครับ 5 อะไรครับ 5 อะไรได้ 7 ครับ 5 1 5 ฉะนั้นเหลือ 2 นะครับ 5 อะไรได้ 20 ครับ 5 4 20 ทีนี้เหลือ 5 แล้วนะครับ 5 อะไรได้ 5 ครับ 5 1 ได้ 5 ครับ งั้นคำตอบก็คือ 25 ลิตรกับอีก 141 มิลลิลิตรครับ ข้อที่ 3 ครับ ข้อที่ 3 เอา 3 ลิตร 124 มิลลิลิตร มาแบ่งออกเป็น 4 ส่วนหรือว่าหาร 4 เราก็เป็นยังไงครับ 4 หาร 3 ไม่ได้ พอ 4 หาร 3 ไม่ได้ทำไงครับเนี่ย เริ่มเราจะต้องหารทีละตัวก่อนใช่ไหมข้างหน้าก่อน แต่ว่าไม่ได้ครับ มันก็ต้องเอาไปปัดต่อไปจากตรงนี้ครับ แต่นี้เป็นลิตร ตรงนี้เป็นมิลลิลิตรนะครับ ฉะนั้นเราคิดซะนะครับ ว่าเราทำการตัดออกไปแล้วเหลือ 0 แล้วก็เอา 3 นี้มาเป็น 3,000 บวกกับอีก 124 ก็เป็น 1,000 ขอโทษที 3,124 มันก็จะกลายเป็น 3,124 มิลลิลิตร หารด้วย 4 แทนนะครับ แล้วเราก็เริ่มหารทีละหลักครับ หาร 3 ได้ไหมไม่ได้ ก็จะกลายเป็นหาร 31 นะครับ ก็จะกลายเป็น 31 นะครับ หารด้วย 4 ครับ 4 7 28 7 4 28 29 30 31 เศษ 3 นะครับ ฉะนั้นก็ต่อไปมันจะมาหารที่ 32 ครับ 4 8 32 พอดีเป๊ะนะครับ ฉะนั้นหลักต่อไปหารที่ 4 ครับ 4 1 4 ครับ ฉะนั้น 3 ลิตรกับอีก 124 มิลลิลิตร หาร 4 หรือแบ่งออกเป็น 4 ส่วนจะได้อยู่ที่ส่วนละ 781 มิลลิลิตรครับ ตอบ 781 มิลลิลิตร ข้อที่ 4 ครับ 14 ลิตร 796 มิลลิลิตร แบ่งออกเป็น 6 ส่วนหรือหาร 6 นะครับ เราก็จะเป็นการหารที่ข้างหน้าก่อนหารลิตรก่อน หาร 1 ไม่ได้ก็กลายเป็นหาร 14 นะครับ 6 2 12 ครับ ฉะนั้นมันจะเศษอีก 2 ครับ มันจะเศษ 2 ใช่ไหม เราจะเอา 2 นะครับ เอา 2 ที่เศษ ปัดเป็นมิลลิลิตรครับ มันจะกลายเป็น 2,000 บวกกับอีก 796 นะครับ ฉะนั้นการหารในส่วนของมิลลิลิตรนะครับ มันจะกลายเป็นหารที่ 2,796 เราถึงต้องหารลิตรก่อนนะครับ เมื่อมีเศษเราจะได้ปัดไปที่มิลลิลิตรนั่นเองนะครับ การหารที่หารด้านหน้าก่อนก็คือตัวใหญ่ก่อนก็คือเพื่อจะได้ปัดให้กับตัวที่มีหน่วยเล็กกว่าด้านขวามือนะครับ 6 หาร 2 ได้ไหม 6 หาร 2 ไม่ได้นะครับ ก็ต้องไป 6 หาร 27 ครับ 6 4 24 เศษ 3 นะครับ ฉะนั้นต่อไปจะเป็นหารที่ 39 นะครับ 6 อะไรได้ 39 ครับ 6 6 ได้ 36 นะครับ ฉะนั้น 36 ก็จะเหลืออีก 3 นะครับ ถึงจะเป็น 39 ก็เอาไปปัดให้ 36 ตัวข้างหลังนะครับ ปัดให้กับ 6 นะ เป็น 36 ตัวข้างหลัง ฉะนั้น 6 6 ได้ 36 พอดี มันคือเลขเดิมเลยนะครับ พอดีเป๊ะนะครับ ฉะนั้นข้อนี้ตอบ 2 ลิตรครับ เมื่อหารมาแล้วได้ 2 ลิตร กับอีก 466 มิลลิลิตร โอเค มาที่ข้อที่ 5 ครับ 62 ลิตร 377 มิลลิลิตร แบ่งออกเป็น 7 ส่วนหรือหารด้วย 7 ครับ หารที่ 62 หาร 7 ก่อนเลยครับ 7 8 56 8 7 56 นะครับ ก็เป็น 8 เนาะ 56 57 58 59 60 61 62 เศษอีก 6 นะครับ เศษ 6 นะ เอาไปปัดที่ตรงนี้ครับ เป็น 6,000 ฉะนั้นตรงนี้จะเป็น 6,377 นะครับ ที่จะเอามาหาร 7 นะครับ 7 หาร 6 ไม่ได้ก็เป็นหาร 63 7 9 63 ครับ พอดีเป๊ะ งั้นก็มาหารหลักต่อไปคือหาร 7 ครับ 7 1 7 พอดีเป๊ะนะครับ หารหลักต่อไปที่ 7 ครับ ก็ 7 1 7 ก็จะได้ 8 ลิตรครับ 911 มิลลิลิตร ข้อที่ 6 ครับ 75 ลิตร 456 มิลลิลิตร หารด้วย 8 นะครับ เริ่มที่ 75 มาหารด้วย 8 ก่อนครับ 8 9 72 8 9 นะครับ 72 นะครับ ฉะนั้นเป็น 75 มันจะต้องเศษอีก 3 เนาะ เอาไปปัดไปนะครับ ปัดไปเพิ่มตรงนี้เป็น 3,456 เศษ 3 นะ แต่ว่าพอเป็นมิลลิลิตรได้เป็น 3,000 นะครับ ก็เอาไปบวกกับ 456 ก็เลยกลายเป็น 3,456 นะครับ 8 หาร 34 เลยนะครับ 8 4 32 ครับ เศษ 2 8 อะไรได้ 25 ครับ 8 3 24 เศษ 1 ครับ แล้วก็เป็น 16 ไปนะครับ ตัวสุดท้ายนะเป็น 16 ไป ก็เอา 8 ไปหาร 16 ครับ 8 2 16 พอดีเป๊ะครับ ได้ 9 ลิตรครับ 432 มิลลิลิตร มาดูข้อที่ 7 กันต่อครับ 5 ลิตร 733 มิลลิลิตร หารด้วย 9 ครับ 9 หาร 5 ไม่ได้นะ ก็เลยตัดทิ้งไปเลยครับ แล้วก็โอนไปให้กับมิลลิลิตรครับ เป็น 5,000 บวกกับ 733 เป็น 5,733 ทีนี้เราจะต้องเอา 9 ไปหาร 5,733 แทนนะครับ ก็ 5,733 ตั้งหารด้วย 9 ครับ เริ่มต้นมาหาร 5 ไม่ได้ก็เป็น 57 ครับ 9 6 เท่าไหร่เอ่ย 9 6 54 ครับ เหลือ 3 ครับ งั้นตัวต่อไป 9 จะหารที่ 33 นะครับ 9 คูณ 3 ครับ ได้เท่าไหร่ 9 3 27 เศษ 6 นะครับ ฉะนั้นเอา 6 ไปในหลักถัดไปครับ ก็จะกลายเป็น 63 นะครับ และ 9 อะไรได้ 63 ครับ 9 7 63 คำตอบจะได้ 637 อันนี้เป็นมิลลิลิตรนะ ไม่มีลิตร ข้อที่8แล้วครับ ข้อสุดท้ายหารเลยเนาะ หาร 1 ไม่ได้นะครับ ต้องเป็นหาร 12 ก็ 2 6 12 นะครับ ต่อไปหาร 9 ครับ 2 หาร 9 2 4 ได้ 8 ฉะนั้นเศษอีก 1 นะครับ เศษอีก 1 เราจะโอนไปให้มิลลิลิตร ก็จะกลายเป็น 1,000 ครับ บวกกับอีก 12 เป็น 1,000 กับอีก 12 ค่า 12 ทิ้งนะครับ ตอนนี้ไม่ใช่ 12 ละ บวกกับเศษที่ได้มาจากการหารลิตรนะครับ อีก 1,000 มิลลิลิตรนั่นเองครับ ดังนั้นเราจะเอา 2 ไปหารที่ 1,000 กับ 12 นะครับ หาร 1 ไม่ได้ก็เป็นหาร 10 นะครับ 2 5 ได้ 10 นะครับ 2 หาร 1 ไม่ได้เป็น 0 ไปก่อนนะครับ 2 คูณ 0 ได้ 0 นั่นเองครับ แล้วก็เอามาหาร 12 ครับ 2 6 12 ได้ 64 ลิตรกับอีก 506 มิลลิลิตรครับ 64 ลิตร กับอีก 506 มิลลิลิตรครับ เป็นอันว่าเราทำเสร็จทุกข้อแล้วครับ หน้า 130 ก็เป็นอันว่าเรียบร้อยแล้วครับ